สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องบินที่จะวางขายเร็วๆนี้นะครับ อันนี้เป็นซูสามสิบนะครับ ซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ ต้องรอทำสี ต้องทำเก็บรายเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับ นี่เป็นลำนี้เป็นเทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์ มอเตอร์สองสองหนึ่งสองใบเจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็น เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ นี่สีสีดำผมทำขายนะครับ นี่ขายลำเปล่าลำเปล่านี่แปดร้อยถ้าลำพร้อมบินก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นซูยี่สิบเจ็ดนะครับ เนี่ย มีตราสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซีย อันนี้ลำใหญ่นี่ก็คือซูสามสิบ อันนี้เป็นลำที่ผมทำแรกๆนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าบินดีนะครับ บินดี มีช่องติดดักแฟน ช่องติดใบพัด ปีกหนึ่งเม็ดนะครับ อันนี้เป็นฟูทูรานะครับ สามารถติดตั้งแต่ดักแฟน หกสิบสี่ จนถึง แปดสิบ มิลนะครับ ใช้แบต สี่ เซลล์จนถึง หก เซลล์นะครับ และก็อันนี้เป็นสปอตเตอร์เจ็ตนะครับ ลูกผสม เอเทรนเนอร์ เทรนเนอร์เจ็ต ลูกผสมนะครับ อันนี้ปีกบินผมบินพลาด ตกก็เลยแหวก แหวกหน่อยลำมันพังเลยครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด อันนี้ปีก หกสิบห้า นะรู้สึกว่าบินเร็วนะครับ บินเร็ว บินแทบมองตามมองไม่ทัน อันนี้เป็น เอฟ สิบหก อ่าเนี่ย เอฟ สิบหก ตกไปแล้ว บินจะลองบินต่ำจะดูว่าเสียงจะหวานขนาดไหนที่ไหนได้ ลงน้ำครับผม อันนี้ซูสามสิบ เป็นธงปาเลสไตน์นะครับ อันนั้น อะไรไม่รู้บาบอแต่ว่าบินดีครับนะครับ ใบพัดอยู่กลางปลอดภัยครับ ตก จะตกจะกระแทกแรงขนาดไหน ลำก็ ไม่เสียนะครับ